สวัสดีครับ ก็พบกับผมอีกครั้งนึงนะครับ วันนี้กับ NAKLAS นะครับ กับเกม Payday สอง นะครับผม เปิดไฟเปิดไฟไปเลย จัดยาวไป เอาวันนี้จะมาบอกวิธีการ ปั้มเลเวล ใน ภาษา NAKLAS นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เลือกด่าน RAT ด่าน RAT ให้เป็น overkill ขึ้นไปครับ ถึงจะคุ้ม เริ่มมาก็ไม่มีอะไรครับ ปรุงยาให้เสียนะครับ ส่วนที่ฟาร์มใครจะฟาร์มข้างบนหรือจะ bug map อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ แต่ของผมผมจะฟาร์มข้างล่างนะครับ กับเพื่อน ส่วนช่วงแรกก็เดินเก็บ mod ปืนไปก่อน ถ้าใครมี mod นะครับ แต่ถ้าใครไม่มี mod เก็บไปมันก็ไม่ได้ครับ ให้คนอื่นเขาเก็บดีกว่า มันเสียเวลานะครับ
ไปรอข้างล่างครับไปรอข้างล่าง
นี่ครับ เพื่อนผมบอกให้มาโลข้างล่างแล้ว ที่เขาบอกว่ามาลงข้างล่าง เพราะว่าข้างบน เขาได้ความจริงภารกิจมีอยู่ว่าบนซ้ายให้เราปรุงปรุงยาตามที่เราต้องการ เอ้ย ตามที่เขาต้องการดิ แล้วก็ อ่า พอปรุงเสร็จทีนี้ จะได้มาเป็น เอาอะไรไปผสมผสมจนกลายมาเป็นยา แล้วก็เอายาเนี่ยไป trade กับ อ่า โจรใน part ที่สองนะครับ แต่ว่าของผมนี่ผมจะรัดโดยการ ผสมให้เสีย พอทีนี้เราผสมเสียก็ ภารกิจล้มเหลว แต่ว่าต้องใช้เวลารอก็จะมีคนมารับเรา นี่ครับเป็นการย่องเบา ย่องเบา ล่วงไป ไม่มีอะไรครับ ตอนนี้ก็ปิดเปิดไฟกระพริบไฟไปก่อน รอตำรวจมานะครับ ฟังจากเสียงฮอแล้วก็คงจะอีกไม่นาน ครับผม ก็ห่างหายกันไปครับ ตั้งยามียาตั้งไปเลยครับ เพราะว่าต้องฟาร์มที่นี่ไปจนกว่ารถจะมานะครับ อ่า ที่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ cast เลย เพราะว่ายุ่งนิดหน่อย แต่ก็เล่น Payday บ้างเล่นบ้าง ต่อไปถ้าว่าเล่นอะไรก็เดี๋ยวจะมา cast โอเค น่าจะ อ่า มีวิธีได้ cast ด่านปั๊มเงิน อย่าเรียกว่าปั๊มดีกว่า เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆของเกมนั้นๆดีกว่านะครับ โอเค ไม่มีอะไรครับ ก็ ยันไว้เรื่อยๆ เดินเก็บกระสุนไป จนกว่า จะหมดครับ ส่วนที่เห็นตัวแท็กสีแดงนี่ก็คือ อ่า อาชีพ ทีมของผมมีอาชีพ แป๊บหนึ่งนะฮะ เสียงในเกมดังหรือเบาไปเนี่ย แป๊บแป๊บแป๊บปรับก่อน ยิงมาเลยครับ ทีมเราเก่งอยู่แล้วไม่ต้องกลัว เย้ <laughs> ล่วงได้ไงนี่ครับ กด F ลุกขึ้นได้เลยครับ เป็นความสามารถของอาชีพ Enforcer นะครับ โอเค เรียบร้อย อ่า ส่วนปืนที่ผมเลือกใช้จะเป็นปืนพกนะฮะ เป็นปืนพก อ่า automatic ที่สามารถ แต่ตัวที่ผมเลือกนี้สามารถปรับได้ทั้ง auto แล้วก็ไม่ auto นะครับ อ่า แล้วแต่คนชอบใช้ครับ นี่เห็นไหมครับ นี่คือไม่ auto นี่คือบูลโดเซอร์นะครับ ผมพาปืนนี้มาทำภารกิจบูลโดเซอร์โดยเฉพาะ โอ้โดนแย่งไปซะงั้น ส่วนปืนกลผมก็ปรับเป็น auto เหมือนกันครับ แต่ส่วนมากแล้วผมจะใช้ไรเฟิลนะครับ ด่านนี้ผมเอามาทำ quest เฉยๆ พอดีว่ายังไงก็ผ่านอยู่แล้วก็เลยเอามา ส่วน damage ปืนก็จะอยู่ที่ สี่สิบ จนถึง ห้าสิบ นะครับ damage ปืนพก อัพ skill เสริมแล้วจาก Enforcer นะครับ อ่า อาจจะเห็นเวลาศัตรูวิ่งผ่านประตูมาแล้วมีการ tag ตัวละครเป็นกรอบสีแดงขึ้นมานะครับ อ่า นั่นหมายความว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า เพื่อนผมตั้ง tag tag mark ไว้ครับ เห็นไหมครับ สีฟ้าๆนั่นนะครับ เลเซอร์สีฟ้าๆ เพื่อที่จะให้ศัตรูตัวนั้นโดน damage แรงขึ้น ก็คืออาชีพ อ่า เทคนิคนั่นเอง รู้สึกเพลงจะดังไป ขอเบานิดนึงนะครับ ส่วน sentry gun ที่ตั้งอยู่บนเครื่องซักผ้า เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักนิด ส่วน sentry gun ที่ตั้งอยู่บนเครื่องซักผ้านั่นก็คือปืนกล automatic นั่นเองนะครับ ที่จะล็อกเป้าหมายแล้วก็กระหน่ำไปด้วยความสะใจ วู้ฮู้ fuck you นะครับผม ไม่มีอะไรมากก็ตั้งตรงนั้นก็อยากจะบอกว่ามัน bug นะครับ ยิงออกไปข้างนอกได้เลย <laughs> โอเคก็ยังมี bug อยู่นะครับ แต่ก็ใช้ bug ให้เป็นประโยชน์นะครับ ส่วนในทีมก็ถ้าเอาแบบชิวๆก็ยามาสักสอง ยามาสักสอง กระเป๋าสักหนึ่ง ฝ่ายเทคนิคสักหนึ่งนี้ก็ก็ไหวครับ
Be careful, they have snipers incoming.
ผมสั่งลุยนะครับ แล้วก็กระพริบไฟใส่กันเป็นอันรู้กันว่า โอเคเว้ย ใกล้จะถึงเวลาแล้วเว้ย ป่าผมพูดเล่นนะ เล่นกันเฉยๆ
Hey, Wolf, come with me.
แต่ก็เหมือนจะเป็นเวฟนะครับ ว่ามันจะมาหนักมากแล้วก็แผ่วๆไป อะไรอย่างนี้
Come with me. On me. Hey, Wolf, follow me.
อืม อืม พูดกันไปพลางๆนะครับ ระหว่างรอไม่มีอะไรหรอก เฮ้ย มึงกินข้าวยัง ไปไปออกไปดิ ทางหน้าต่างออกไปเลย อ่า ประมาณนี้ ก็รัวไปครับ จังหวะนี้ก็สบายสบายมันเข้ามาทางเดียว นี่ ถ้าตึงก็ออกไปยิงสักหน่อยเพื่อความสดชื่น วู้ เรียบร้อยกลับมานั่ง ไม่มีอะไรนะครับ ใครที่มีน้ำชาหรือข้าวก็เอามากินได้นะครับ เล่นแค่มือเดียว <laughs> แต่ว่า ก็คือ นี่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  อันนี้คือ semi ที่เราปรับ กับ auto ก็แล้วแต่เราชอบ เก็บกระสุนหน่อย มียี่สิบสามนัดละ ตัวนี้ช็อตไฟฟ้าได้นะครับ ความสามารถมัน ถ้าใครเล่นกันบ่อยก็รู้อยู่แล้วนะ จะทำให้เราชัก เยี่ยวอะไรนี่พลาดหมดเลย แต่ว่าก็โอเค บูลโดเซอร์มาอีกแล้ว บูลโดเซอร์มาเลย เอาขาก็เอาวะ ขา ขากูก็ยิง ขากูก็ยิง โอ้โห ได้คนอื่นอีกแล้ว what the fuck โอเค ส่วนตัวชิลก็ไม่มีอะไรครับ มันจะถือโล่ หาเราก็ยิงไม่ได้ แต่ถ้าเป็น snipe ก็ยิงทะลุได้เลยครับ เออ โทษทีครับ นี่เป็นไงล่ะ หัวล้วนๆ สามนัด นัดละสี่สิบ damage ยังพูดถึง ยอดสติ้ง โอเคครับ เจ็ดนาทีโดยประมาณนะครับ อ่า รถก็มารับเรา ส่วนทีนี้เราก็สามารถออกไปแล้วก็ผ่านได้ในด่านแรกเลย อุ้ย บูลโดเซอร์อีกแล้ว รัวรัวหน้ามัน รัวหน้ามัน รัวหน้ามัน มีลุ้น ไม่รู้ตัวนี้ของเราหรือเปล่านะ โอเคครับ นี่ก็คือเราต้องเคลียร์ทางก่อนให้วิ่งสะดวกสะดวก ไม่งั้นอาจจะไปล้มกลางทางได้นะ เออ เออ มันตบผมครับ อืม นี่ไง ตำรวจนี้ไม่รู้ผลิตจากขนมปังหรือยังไงนะครับ ปั้นมาแล้วก็ออกมาเลย เหี้ยโคตรจะเยอะ ไปแล้วครับ วิ่งยาวๆนี่สับแหลกไปที่รถเลยนะครับ ไม่ต้องหันหลังเหลียวมอง ถ้าเพื่อนเราตายก็ปล่อยให้มันตายไปนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันเลย วิ่งไปที่รถอย่างเดียวเลยครับ เฮ้ย เสียงสวรรค์มันมาแล้ว มันมาแล้ว อยู่ข้างหลังกูแน่ๆเลย อืม เรียบร้อย เต็มร่องคอกูเลยสัตว์ ไอตัวนี้มันความสามารถพิเศษก็คือจะสามารถ ชาร์จได้หนึ่งครั้งนะครับ ไม่ว่าใครก็ล่วงกลาวไปเลยนั่นเองนะครับผม โอเคครับ เดย์ที่สองก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าเรา เดี๋ยว เดี๋ยวผมยิงแบบ นี่ นี่ ถ้าเรา ปรุงยาได้สามกระเป๋า เราสามารถเอามาเทรดเพื่อที่จะได้ของกลับออกไปเลย แต่ถ้าเราปรุงไม่สำเร็จเราก็ต้องมาชิงจากมันไปครับ เช่นเคยครับ วิ่งมาหาตู้เซฟว่าอยู่ตรงไหน แต่จุดประสงค์หลักของเราคือมาหา mod ปืนนะฮะ <laughs> เก็บก่อน ใครจะทำอะไรไม่รู้กูหา mod ปืน ถ้าดูแล้วในพยาบาล เอ้ย ในห้องน้ำอะไรไม่มีก็โอเค แยกย้าย บอกเพื่อนสักนิดนึงว่าไม่มีครับ เจ๊จะทำโหด จะทำโหด ผมหลงทางครับ ไม่ต้องตื่นเต้นว่าผมทำอะไร นี่ดูมีด ดูมีด นี่เห็นไหมด้วยความหลงทางเราก็เจอมอดปืนจนได้ อีอี ยาวไปครับ ไม่มีอะไร วันที่สอง ก็น่าจะจบอย่างเร็ว ถ้าว่าความจริงถ้าเจอเลยก็น่าจะจบเร็ว แต่ตอนนี้น่าจะยังไม่เจอกัน เพราะไม่มีสัญญาณ เอ้ย จุ๊บปุ๊บ มอดปืนอีกแล้ว นี่เห็นไงล่ะ ว่างๆ เดี๋ยวมาทำรีวิวมอดปืนทุกจุดดีกว่า โอเค เพื่อนเราได้เจอแล้วนะครับ ทีนี้ก็วิ่งออกไปที่รถเลย ไม่มีอะไรมากครับผม จบในไม่เกินสองนาที นี่ นี่อย่างกับโปรล็อกหัว นี่ยิงกวาด เป็นไงล่ะ นี่ อ่า ไงล่ะ หนึ่งแม็ก ตายตัวเดียว ให้ตายเทโลบิน
Closing in. They'll be there any second.
ตำรวจจะมาทางนี้นะครับ เรารู้ไต่แล้วครับ เล่นจนรู้แล้ว
Fireworks! Shield down! Shield eliminated.
โอเคครับ เป็นไงครับ จบกันไปแล้วนะครับ กับวันที่สอง รวดเร็วทันใจอย่างกับสายฟ้าแลบ วันแรกอะครับ ต้องยื้อไว้ให้ได้โดยที่มีจัดทีมดีๆครับ ลองดูทีมดีๆ ถ้าเราไม่มีเพื่อนก็ไปเล่นกับดูอย่างดูว่าเวลสูงๆไว้ครับ แต่ระวังโปรครับ ถ้าโปรเราอย่าไปเล่นกับมันเลยครับ เกมสร้างมาเสือกโปรอีก what the fuck
Move towards the bus.
เหมือนกันครับ เลือกได้สองทางครับ ด่านที่ day ที่สามนะครับ
Keep your heads low and move from
ผมจะอาศัยยิงเข้าไปก่อน นี่เป็นหนึ่งศูนย์ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ ก็ damage สองพันแปด
The cop radio.
แต่แรงกว่าสไนธรรมดาเยอะ นี่ครับ
thirty seconds.
เป็นไงครับ จบแล้วครับ รวดเร็วหรือเปล่าครับ
Have arrived. Be careful.
แต่ถ้าอีกทางเลือกหนึ่งก็คือเข้าไปปล้นเงินในนั้นอีกทีนึง แล้วก็ขนเงินนั้นขึ้นอีกฮอนึงเพื่อที่จะเอาเงินด้วย แต่ถ้าไม่เอาอะไรเลยก็โอเค ยิงแสกหน้าเข้าไปเลย แล้วก็ตะโกนบอกว่าจุกรูแล้วก็กลับเลยครับ ไม่มีอะไร โอเค เงินที่ได้มาก็มูลค่ามากจนไม่รู้จะจ่ายหมดหรือเปล่านะ ส่วนเลเวลก็โอเค สมเหตุสมผลหน่อยกับการเสียเวลาไปเกือบครึ่งชั่วโมง เอางี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ของ NAKLAS ก็คือวิธีเทคนิคการปั้มเลเวลครับ เอ้ย เออ ใช่แหละ การเล่นให้เลเวลไว ทีนี้ใครชอบก็ ก็โอเค ก็ลองดู ส่วนใครยังไงก็มีเทคนิคก็มาแชร์กันครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ผม NAKLAS ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับผม